สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนบิ๊กเต้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะ มาเที่ยวเยี่ยมชมนะคะ สวนดอกเบญจมาศนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรได้นะคะ ที่ร้านกาแฟฝั่งตรงกันข้ามนะคะ กับสวนบิ๊กเต้ได้เลยนะคะ บัตรเข้านะคะ คนละ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะได้เห็นดอกเบญจมาศนะคะ ดอกใหญ่ๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลายแบบด้วยกันนะคะ มีทั้งสีชมพู สีขาวนะคะ สีเหลืองนะคะ ตอนนี้เราก็เห็นสีชมพูนะคะ กับสีขาวไปแล้วนะคะ สีเหลืองจะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะคะ จะอยู่ฝั่งด้านนู้น เห็นไหมคะว่าความสวยงามของดอกเบญจมาศนะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ ที่สวนบิ๊กเต้ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ได้เจอดอกเบญจมาศนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ บัตรเข้าชมแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แถมยังมีนะคะ เมื่อเราซื้อบัตรแล้วนะคะ มีส่วนลดกาแฟด้วยนะคะ ห้า บาทนะคะ สามารถนำไปลดนะคะ กาแฟที่ร้านด้านหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกัน ในคลิปหน้านะคะว่า แอนนะคะจะพาไปชมนะคะที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน